สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กัปตันมวลจะพาท่านผู้ชมเดินทาง จากสนามบินคาโกชิมะไปยังสนามบิน ยากูชิมะนะครับ จากคาโกชิมะไปยัง ยากูชิมะโอ้เรียกยากนะสนามบินญี่ปุ่น จะเห็นว่าที่สนามบิน คาโกชิมะเนี่ย เห็นไหมครับจะมีดอกซากุระสีขาวสีชมพู สลับสีเขียวสีเหลืองสวยงามมากนะครับสนามบินนี้ เป็นสนามบินที่สวยสนามบินหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามาที่ คาโกชิมะนี่ก็น่าจะเห็นดอกซากุระเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่า เส้นทางบินของเราจากที่นี่ไป ถึงสนามบินปลายทางคือ ยากูชิมะเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เอเชียก็เริ่มแท็กซี่ไปยัง รันเวย์16เพื่อจะทำการวิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแท็กซี่ไปช้าๆเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ ซึมซับกับบรรยากาศดอกซากุระบาน ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราไม่ต้องเดินทางไปถึงญี่ปุ่นก็สามารถที่จะเห็น ดอกซากุระได้นะครับการเล่นเกมเนี่ยมันก็ดีอย่างนี้แหละครับ อยากไปประเทศไหนก็ได้ในโลกนี้ เราไปได้ทุกที่นะครับ โดยใช้เครื่องบินสารพัดแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง บินเล็กเครื่องบินใหญ่เครื่องบินขับไล่ เครื่องบินโดยสารเครื่องบินบรรทุก หรือเครื่องบินสมัยโบราณ เราก็มีนะครับในเกมนี้ Asia 2027 ready for departure runway 16 Clear for take off runway 16 Thai Asia 2027.
พร้อมที่จะทำการวิ่งขึ้นนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดรัดเข็มขัดให้เรียบร้อย และ ชมความงามของประเทศญี่ปุ่นไปด้วยกัน ขอเชิญชมเลยครับ มารับชมเครื่องไทยแอร์เอเชีย landing ที่สนามบินยากุชิมะกันนะครับ ประเทศ ญี่ปุ่น ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ด้วยความสวยงาม สุดยอด เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่ยอมลงอ่ะ ไปอีกรอบเหรอ โอเค go around ครับ go around ไป go around ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะ Gear up ครับ มารับชมไทยแอร์เอเชีย ของประเทศไทยเรานะครับ มาลงที่ ประเทศญี่ปุ่น ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ มารับชมกันได้เลย ลงที่สนามบินยากุชิมะ อยู่เป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะอยู่ห่างออกมาจากตัวประเทศญี่ปุ่น ประมาณ100 ไมล์ landing แล้วครับ โอ้โห เลยไหมเนี่ย รันเวย์สั้นมาก 1,500 เมตร ครึ่งรันเวย์แล้วยังไม่ลงอีก ลงแล้วครับ โอ้โห นิ่มนวลชวนฝันมากเลย ลงสวยจริงๆเลยกัปตันมวลเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะบินได้ดีขนาดนี้นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าลงสวยขนาดนี้ แท็กซี่เข้ามาจอดที่ บริเวณลานจอดของสนามบิน ยากูชิมะนะครับ ตอนนี้ที่ แผ่นดินใหญ่เนี่ยดอกซากุระกำลังบานสวยเลย ที่สนามบินคาโกชิมะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ดอกซากุระจะสวยงามขนาดไหน ยากุชิมะ ไม่ International Airport นะเป็นแค่ยากุชิมะ Airport เฉยๆ